สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นข่าวสารในเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งวันนี้หลายๆคนก็เฝ้ารอนะครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยประเทศไทยของเราจะมีการนำวัคซีนเข้ามาฉีดให้กับประชาชน ทีนี้วันนี้นะครับทางศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาได้ชี้แจงข้อเท็จจริง หก ข้อเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยรัฐบาลเขามีแผนในเรื่องของการบริหารจัดการอย่างไรนะครับ ในข้อที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการจัดซื้อเนี่ยรัฐบาลซื้อวัคซีนมาจากที่ไหนบ้างนะครับวันนี้นะครับรัฐบาลเขาได้ดำเนินการ ขอซื้อวัคซีนเนี่ยจากบริษัทเอสตราเซเนกานะครับโดยการจองซื้อไปแล้ว ยี่สิบหก ล้านโดสนะครับแล้วก็มีการซื้อเพิ่มอีก ยี่สิบหก ล้านโดสรวมแล้ว ห้าสิบสอง ล้านโดสนะครับโดยการเจรจาขอซื้อจากผู้ผลิต สอง ล้านโดสนะครับสองก็คือวัคซีนนี้จะฉีดในประเทศไทยเร็วที่สุดเมื่อไหร่นะครับ ตามแผนการเนี่ยนะครับก็คือภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองแสน โดส มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดแสน โดส เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ล้านโดสนะครับและจะฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงที่เช่นบุคลากรทางการแพทย์เป็นลำดับแรกนะครับ ต่อมาในข้อที่สามคนทั่วไปเนี่ยจะเสียเงินในการฉีดวัคซีนหรือไม่นะครับตรงนี้เขาก็บอกมานะครับว่าจะฉีดให้ฟรีนะครับโดยตั้งเป้าไว้ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะครับ ต่อมาในข้อที่สี่ประเทศไทยของเราเนี่ยสามารถผลิตวัคซีนเองได้ไหม นะครับตรงนี้ก็คืออยู่ระหว่างการถ่ายทอดกระบวนการผลิตจากบริษัทแอสตราเซเนกา บริษัทสยามไบโอไซเอนโดยจะผลิตในประเทศไทยปลายเดือนพฤษภาคม หกสิบสี่ นี้นะครับซึ่งคาดว่าจะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ สองร้อย ล้านโดสต่อปีนะครับต่อมาในข้อที่ห้าเนี่ยบริษัทสยามไบโอไซเอนจำกัดเป็นของใครนะครับบริษัทสยามไบโอไซเอนจำกัดถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ก่อตั้งจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่จะผลิตยาคุณภาพดีราคาถูกให้กับประชาชนได้ใช้โดยไม่คาดหวังผลกำไรซึ่งบริษัทนี้ทันสมัยที่สุดในอาเซียนในเรื่องของการผลิตยาและวัคซีนนะครับต่อมาในข้อที่หก สามารถใช้วัคซีนจากที่อื่นในประเทศไทยได้อีกหรือไม่ตรงนี้ไม่มีการปิดกั้นการนำเข้าวัคซีนนะครับแต่จะต้องได้รับการอนุมัติจากอย.เพื่อรับรองประสิทธิภาพความปลอดภัยและเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับและนี่ก็คือหกข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับวัคซีนปราบโควิด สิบเก้า เพื่อคนไทยนะครับก็เป็นการเผยแพร่ข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อนะครับในเรื่องของวัคซีนเนี่ยถ้าตามแผนที่เขากำหนดไว้เนี่ยนะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์หกสี่เนี่ยคนไทยก็จะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนะครับครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ